สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนกนะคะ ในช่องสีนก Channel ค่ะ วันนี้ก็มาหาปู่ 578 นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สีนก Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ปู่บอกว่างวดนี้ให้งวดสุดท้ายแล้วเด้อค่ะเนาะให้งวดนี้งวดสุดท้ายที่มาถ่ายทำที่วัดนะคะ เนาะค่ะ กะเข้าไปเบิ่งนำกันเลยว่าปู่ให้ตัวใดนะคะ งวดนี้ปู่ให้เป็นงวดสุดท้ายเน้นๆเลยเอาเน้นๆเด็ดๆให้ท่านผู้ชมเลยค่ะเนาะถือบ่ถือกะอย่าว่ากันนะคะ ทุกตัวเลขเรานำเสนอเป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะ เนาะเฮาก็บ่มีเจตนาอื่นใดนะคะ เนาะขออนุญาตขายครีมกันแป๊บนึงผู้ใดสนใจครีมเซตหน้าขาวใสนะคะ เนาะ1เซตมี3อย่างนะครีมกลางวันกลางคืน แล้วก็ สบู่นะคะ สบู่150 บาท ส่วนครีมกลางวันกลางคืนกระปุกละ600 บาท รวมกันจะเป็น 1,350 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะคะ หรือว่า 1,400 บาท ส่งฟรี EMS ค่ะ เนาะ ส่งด่วนนะคะ ส่งด่วนฟรีนะคะ ตะกรุดเหล็กไหลก็มีเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็ เนาะ บูชาไปเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของนะคะ เนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาปู่นำกันจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกในเด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะ เข้าไปนำกันเลยค่ะ
เบิ่งนี่นี่มันได้7กับ4เห็นบ่นี่
ครับ
มันมา4นี่เห็นบ่มันออกไปออกกัน94เห็นบ่
แม่น
นี่มา4บนเห็นบ่นี่ มันได้94บ่นี่ ได้7กับ0นี่7บ่มี7ดับนี่บนนี่เหลือ0ตัวเดียว ปู่ก็เลยเอาใส่06มัก6บน
แล้วปู่ ฝันดีบ่งวดนี่
อันนี้บ่
ฝันดีบ่ฝันดีบ่
มันใจเต็มร้อย ฝันบ่
ครับ
ฝันนี่คือฝันเห็นแต่คนตายนั่นล่ะ
เป็นคนตาย
หาคนออกมานอนใส่ลุงเลี้ยงกันใส่ล่าอยู่ หาคน
แต่ว่าปู่มันใจเต็มร้อยมาตัวนี้6006บ่ปู่บนอย่างเดียว
นั่นล่ะฝัน คือเลขนั่น ปู่มักนั่นคันมันมามันสิมาจังซี่
006
มักเด้นี่
มัก
มักจังซี่ เอาไปคู่เดียวเลยถือบ่ถือไม่ทราบเลยจังบ่เสียเงินหลาย
0
ล่างนั่นอยู่หลัก
เลขมาศูนย์หลายเนาะ
15ลูดเลย หาบ่ได้อยู่หลักหน่วยเด้
หลักสิบบ่ปู่
หาอยู่หลัก10
หาหลักสิบ
ตั้งแต่เบิ่งเด้อ <laughs> ถ้าเบิ่งมันสิมาหลัก10ไปเบิ่ง
หาหลักสิบติ
หาบ่ได้อยู่หลักหน่วยเด้
แต่ว่าสองโตปูคือให้อัน006ตัดเด่นเอา
อัน
มันเป็นได้บ่0600ปู
มันก็
600นี่เป็นไปได้บ่
โอ้ย มันก็เปลี่ยนได้เพราะว่าเลข มันสิมาแบบจังซี่เลขสมมุติว่า006หรือว่า
ศูนย์
060นี่มันสิไปรูปแบบนี้ เลขคำนวณเลขเก่งเลขมันก็มานี่มา4ออก94นี่มานี่มา0กับ7 7บ่มีเหลือ0ตัวเดียวบนมาแท้ๆล่ะ มันสิอยู่หลักร้อยบ่มันสิอยู่หลักสิบอยู่หลักหน่วยศูนย์น่ะมันสิไปติดตัวนี้ย่ามันไปติดตัวนี้เพราะว่าล่างนั่นหาแน่นอนนะล่างนั่น หาแน่นอน
ล่างหาหลักสิบ
หลักสิบพร้อม
แม่นหลักหน่วยบ่
บ่มีจังเถอะเบิ่งเด้อ จังเถอะเบิ่ง
<laughs> แม่นบ่
เออ
พอยังซักก็ให้หลักหน่วย
โอ้ยมันสิมาหลักสิบเหรอเบิ่งโลดเออ
แม่นบ่ปู
หาหาโลด
ว่าหันกับ8หลักสิบเนาะ 148 หลักอัน 187หลักสิบอันเลขที่ตรงมา1มันหลักสิบเย8อ่ะ
เทิงสิบเทิงหน่วยหาหา
มันดีมันได้5หลักสิบมันบ่ได้อยู่หลักหน่วย นั่นละ
แล้ว6006ติให้คู่เดียว
คือ
บนเนาะครับเนาะปูนี่บนคู่เดียวผม6006
มันออก
คัน3ตัวก็มี006 060ครับผม
8มันออก94 12 4เป็น48เพราะว่าก็ย่านแบบว่าย่าน8 กับ
48 ตัด 8ออกเหลือ 4
8 กับ4ย่านมันไปติดล่าง
ยังมาปู
ย่านมันไปติดล่าง8กับ4ย่านมันไปติดตัวนี้กับห้องนั่นนะ นั่นล่ะ ไปตัวนึงเด้ กำลังวันกับ17บาทนี่
17
17นี่1นี่ก็สงสัยอยู่ ว่าจะไปติดไสบ่ได้หรอกว่ากำลังวัน8เห็นบ่
ครับ
10 2 8เป็น9 16เห็นบ่
28 96
มา9บ่
มา
ไปทั้ง8พร้อมกำลังวันนั่นล่ะ
ครับ ผู้ฟันว่าคนได้เป็นคนตายดิฟันน่ะ
เพิ่นฝันเห็นคนตาย
เป็นคนตาย
5 คน
หาคน คนตายคนก็หา
เลือดแดงจึงคือมันสิมาเป็น
คือ บ่ 50บ่ปู
คือมันสิมาเป็นตัวนี้บ่มันนี่ดอกนี่นะ มันสิเกี่ยวกันอยู่เด้เลขเบิ่งสังเกตเบิ่งเห็นบ่
5060นี่ติ
เห็นบ่ว่างั้น94 84เห็นบ่เกี่ยวกันอยู่สิงวดก่อนกัน61
แม่น
46เกี่ยวกันอยู่สิเห็นบ่ ย่านศูนย์ทั้งบนทั้งล่างอะนะ
แล้วปูผมว่านะมันออกบ่404บ่แล้วก็มา
นั่นละ
661แล้วก็มา
เก้า
994 มันคือเป็นจังซั่นปู
นั่น นั่นละนี่ระวังนี่ คันบ่ตัวนี้ก็หามนี่ เลขปลายปีมัน
มันจะบ่เบิ่นบ่ปูผมมางวดนี้มันจะบ่เบิ่นบ่
คันเบิ้นมันสิเบิ้นทั้งหนา
บ่ผมว่า
คือมันสิเป็น
เบิ่นหน้าหลายที่หลายงวดแล้วเด้
คือมันสิเป็น จังซี่ก็บ่ฮู้นั่นล่ะ
066ติ
ให้เล่นตามนี้ล่ะ คือเด้อ ก็ แนวทางให้
แม่นปูแม่น แนวทางให้ดี นี่ครับ มี0 0 6 6 0 6 0 0 6 6นะครับเนาะ
เพราะว่านั่นบ่ได้นำเขาแล้วล่ะ
แล้วก็ล่างปูว่ามาให้เนาะครับเนาะ
เพิ่นเซาเขาเซาให้พร้อม
มาหลักสิบครับผม
อย่ามันกัดเว้ยมันก็มานอนอยู่นี่ล่ะ
มาหลักสิบหามาหลักสิบครับผม ปูฝันว่ามีคนตายครับผมเนาะหาคนเนาะครับเนาะ
ลุกลุก
ครับผมก็นี่ครับ
ลุก อย่ามันกัดไหม
แล้วปูเป็นไงวะเนี่ยปู ฝันยังไงฝันว่าคนตายเนี่ยบ่
ฝันเห็นคนตายเขาเอาคนมาให้ห้าคน มานอนเรียงกันมีแต่เลือดแดงจึ่งครึ่งอยู่บัดนี้เขาเอาใส่โลงศพนับเบิ่งดูมีจักคนมันว่าผู้ชายเบิดเด้ นั่นล่ะ
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายเบิดผู้ชายน่ะมันเป็นห้าอยู่แล้วล่ะเคยเว้าให้ฟังอยู่คือผู้เฒ่าห้ามให้งวดก่อนผู้ชายเป็นห้าแม่นบ่ล่ะผู้เฒ่ามันเป็นเก้าออก 95กับทั้งบนทั้งล่างอะเด้บัดนี้ผู้ชาย
อ๋อ ครับ ครับ
ห้าคน
ผมว่าเอาสิดีกว่าเอาเลขปูปล่อยดีกว่าบ่ต้องเอาเลขผู้อื่นมาเว้าหรอกผมว่าบ่ต้องเอาเลขทางอื่นมาเว้าอัน
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
มันจะได้
เพราะว่าคันลงคลิปไปนี่
แม่น แม่นครับ
เจ้ามือจ้อง
แม่นแม่น
มันได้กันเด้บาดนั่นล่ะก็ที่บ่อยากให้นี่นั่นล่ะ
เอาเอาเอาแต่ปูบอกก่อน
เอาตัวเลขปูไหมครับเอาตัวเลขปูคำนวณออกไหม
ฮะ
เอาตัวเลขปูไหม เอาตัวเลขปูบ่ต้องเอาเลขผู้อื่นมาเว้าไหมครับ
อ๋อ
เอาตัวเลขปูนะแต่ละงวดบ่ต้องเอาเลขผู้อื่นสินะมันจะง่ายกว่าผมว่าไหม
นั่นล่ะ เพราะว่าคนกับสร้างกับติดไว้หั่นบอกว่าบ่ต้องมาอีกคลิปสุดท้ายแล้ว
แม่นแม่นครับ
เฮาลง
แม่น
เพราะว่ามัน ทางในเขาเจ้าคณะตำบลเหมือนกันเตือนมานั่นล่ะว่ามันนั่นน่ะมันสิอยู่บ่ได้คือเซา
เออ
เอาค่ะ
ลงคลิป
ครับแม่น
บน
นั่นล่ะ
แม่นแม่นปู
006
ลงคลิปดีคลิปสุดท้าย
ครับผม
นั่นล่ะ
060 066อันนี้เป็นบนปูไหมานะคะเลนหกกลับเอาเนาะค่ะ
มัน ปลอดภัยมันความปลอดภัยมันยากซะเด้มัน
แล้วก็ล่าง
แม่นแม่นปูแม่น
50มา10ล่างปูมั่นใจตัวนี้ว่าซั่นเดะ
มันอยู่ยากเกิดว่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้อยู่ในเขตอำเภอส่องดาวนี่สิไป
แม่นแม่นครับเนาะปูเพิ่นบอกว่าปูเพิ่นจะมี
น่ะ นั่นล่ะ
เจ้าคณะตำบลเนาะครับเนาะมาจะ
เพราะว่าได้จากความฝันน่ะ
มาปูอยู่ยากเนาะครับจะมาว่าปูจะอยู่ยากครับผม ก็จะมาให้ ปูเอาคลิปสุดท้ายงวดสุดท้ายจะเอาเน้นๆในปู เอาปากกาแดงไม่เขียนปากกาแดงไม่เขียนปากกาแดง
มันบ่ออกนี่
อันนั้นเด้ฟังกัน
เขียนใส่ปากกาแดงบ่
ครับ
มาเหรอ
เอาตัวเดียวเลยปูคู่เดียวเลยแน่นๆรถงวดนี้
นี่บ่
แม่น06ละตัวเดียวพ่อ006พอแล้ว บ่ต้องอะไรพอแล้ว บ่ต้องพอแล้ว
มา ตัวเดียวนี่ละ
ตัวเดียวนี่ละบนพร้อมขึ้นบน บ่ดึกก็สร้างมันนะปูเนาะ
มาเนี่ย
ล่าง
ล่าง
หาอย่างเดียว
ล่างหาตัวเดียว
หลักสิบมาปู
ห้า
หลักสิบ 5หลักสิบ
โอ้
บ่เป็นหยัง
ถึงกับป้าเลยซื้อไป
50 10ล่างหลัก10ล่าง เอา
10ล่างห้า
หาหลักสิบล่าง
นี่นะครับเนาะ
ไปจับคู่เอาบ่
จับคู่เซลครับผมนี่ จับคู่เซลด้วยครับเด้อนี่ครับผม006ล่าง05ล่างหาตัวเดียวครับผมหลัก10ล่างครับผมนี่
บน006
บน006ล่างหาหลัก10ครับผมนี่ กา นี่ครับผมงวดนี้ก็ปูให้มางวดสุดท้ายนะครับเด้อผม
53 บ่
ต่อไปปูก็ ว่าจะบ่ให้แล้วครับผมเพราะว่ามันอยู่ยากเนาะครับเนาะมีคนคอมเมนต์เนี่ยเพราะว่าบางเที่ยคอมเมนต์บ่ดีนะครับเนาะปูก็เบิ่งอยู่ครับผม น้ำคอมเมนต์ นี่ครับผม
เอา
นี่เนาะครับเนาะ
ปู่ก็เน้นๆให้เลยแม่นบ่งวดนี้
เน้นให้แล้วปูให้
006บนล่าง5มาหาหลัก
หลัก10
10ล่าง
ล่าง
หาหลักสิบก็ซุ่มแบบจับคู่เอาเนาะค่ะ59 58 53 จั่งซี้เนาะ
นี่นะครับก็ สุดท้ายนี่ใครคนทางบ้าน
เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับปู่578ก็ให้มาแล้วเนาะ006บนล่างมา5หลักสิบนะคะ เนาะก็จับคู่ใส่เองเด้อค่ะมักตัวใดก็จับใส่เองเลยนะคะ เนาะ
เจทางเพิ่นก็เห็นเนาะเพิ่น
เอาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านร่ำๆรวยๆนะคะ
ปู
จะปีใหม่แล้วอย่าเจ็บอย่าจนนะ
ว่าละ
อัน
คะสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
ก็จะบ่อัน
มันเห็น
ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ก็จะบ่อันโทรเอาได้บ่ โทรเอาเนาะ
แบบว่าคันลงคลิปไปมันก็ อันตรายเพราะว่า
แม่น
มีแต่ว่าทั่วไปเขาก็จำเสียงได้อีกคือเก่าบัดนี้
<laughs>
แม่นอีหลีเด้
จับจังได้อยู่บ่ปู <laughs>
จำเสียงได้คือเก่า มาแล้วตัวผู้นี่เลขนี่คันมันออกเลยทั่วว่าออกตัวนี้นั่น
ครับ
งวดรุ่นนี่เฮ็ดไปเองเฮ็ดกันเล่นที่เลยดังพร้อมนั่นล่ะ
แล้วจอเพิ่งเจอในปูแม่น
ล่าง นั่นล่ะ เพิ่นก็บ่เพิ่นก็แบบว่าคันเลขสิ้นปีมันสิเป็น มันเป็นไปทั่วทีปทุกปีโลดต่อไปเลขสิ้นปีนี่สังเกตเบิ่ง
อืม ครับ
ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนจังซี้นะแต่ว่าถูกอยู่แต่ว่ามันบ่มาตามเป้า
ครับ ครับ
ว่าหันมันผิด8ทีมันบ่มีมันบ่เข้าเลขปลายปีมัน5 50 52 53 57 59 5 59 54ก็บ่มีแต่ว่า45
7 5 8 5 9 9 5 9 5
45ก็บ่มี 15
นี่จอกนี่ปูเลย สอง
15
จอก25
ฮอด51 51ก็บ่มี15แต่ว่าฟังว่าแต่ว่า5มันสิมาหลัก10นั่นล่ะ
25
มันสิหาหยังเท่านั้นล่ะ
แม่นบ่
นะ คือมันสิเป็น50คือตายหาคน ผู้ชายเบิด
อืม
นี่ล่ะตัว50นี่ล่ะตัวสำคัญระวังดีๆโลด
ครับ
เกิดว่า0บน0ล่างเด้บัดนี้
แม่นแม่นแม่น
เห็นบ่ บนออก60ล่างออก50เห็นบ่หัน94 95เห็นบ่
94 95
เออ9 94 84 เห็นบ่
เออ ครับผม 9484
เออนั่นล่ะ97 98อันนี้
97 98 อืม แม่น
50 60มันเป็นไปได้นะ <laughs> นั่นล่ะ